เรื่องย่อที่ควรทราบ ภิกษุทั้งหลาย นับแต่นี้ไป 31 กัป พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิขีได้บังเกิดขึ้นในโลก พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิขีมีอายุขัยประมาณ 70,000 ปี ภิกษุผู้อุปถากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิขีชื่อว่า เขมังกละ เขมังกระนะคะ พระราชานามว่าอารุณะเป็นบิดา พระเทวีนามว่าปภาวดีเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิขีชื่อนครว่าอรุณวดีได้เป็นราชธานีของพระเจ้าอรุณะ สาธุ